มาดูรถตู้กันนะคะว่าทำอะไรบ้าง อันนี้คือท่อเดิมแล้วก็ท่ออ่อนเดิมนะคะ ท่ออ่อนเดิมข้างในมันขาดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือท่อเดิม ใส่ท่ออ่อนนะคะ ท่ออ่อนเป็นท่ออ่อนของทางร้าน แล้วก็ใส่เกลียวสั้น หม้อพักรีโวผ่าลูกค้าเอามาให้ผ่าใส่นะคะ หม้อพักลูกค้าเอามาเอง อันนี้ช่างเขาก็จะปรับลายท่อให้ใหม่นะคะ เอาลงหน้าเพลานะคะ อันนี้ นะคะ ลงหน้าเพลา เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะเขม่ามันค้างท่อนะคะ เดี๋ยวมันก็หมด เสียงไม่ดังนะคะ รถตู้ทำได้ทุกรุ่นนะคะ รุ่นเก่ารุ่นใหม่ทำได้หมดนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ